สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ วันนี้ อากาศดีนิดนึงนะฝนไม่ตก <coughs> ปกติตอนบ่ายนี้บริษัทนี่กระจุยกระจายนะฝนตกแบบรุนแรงมากนะครับ วันนี้ก็จะมา Update Stock โซน A ด้านหน้านะครับ ก็มีการเอารถมาเพิ่มนะครับ มาเติม ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ รถกระบะส่วนใหญ่ที่จอดข้างหน้าก็จะเป็น พวกสี่ประตูนะครับ รถแคปก็มีบ้างประปรายนะครับ มีทั้งเกียร์แมนนวลและเกียร์ออโต้ นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะที่สนใจนะครับ ตัวรถกระบะมือสอง นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับ กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ ที่เดิมเลยนะ บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรี นะครับ ก็จริงๆ คันแรกตรงขวามือเนี่ยมันเพิ่งเข้ามาใหม่ นะเป็น Isuzu D-Max 1.9 Stealth นะครับ ตัว Z เป็นปี 2019 นะครับ ราคา 679 นะครับ ราคา 679 นะครับ แต่ว่าเลขไมล์เขาน้อยนะ เลขไมล์เขาอยู่ รู้สึกจะ 26,000 มั้งครับ สีขาวมุกคันนี้ เลขไมล์ 26,000 นะ เป็น 4 ประตู Highlander เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ที่ผมถ่ายคลิปแยกไปเมื่อวานเนาะ นะครับ ดูนะครับ สีเดิมทั้งคันนะ รถสวยๆ นะครับ เมื่อเช้าก็มีคุยกับพี่ท่านหนึ่งเป็นลูกค้าจาก FC YouTube เหมือนกันนะฮะลูกค้าก็เล็งๆคันนี้ไว้ นะครับ ก็คันนี้เจ้าของเดิมดูแลดีนะครับ รถยกมาจากชลบุรี นะ เป็นรถที่เจ้าของเดิมน่าจะผ่อนไม่ไหวนะครับ ก็มีการตกแต่งตัวกระจังมานะครับ กันเศษหินกันอะไรต่างๆ ด้านหน้า นะครับ คันนี้ 679 ไมล์ 26,000 นะครับ ถ้าใครสนใจ Isuzu D-Max Stealth 1.9Z ก็ติดต่อเข้ามาได้ นะครับ ที่ผมเนสเพชรยนต์นะครับ คันนี้ปี 17 คันนี้รถก็ยังอยู่นะ เป็น 1.9L นะครับ ปี 17 4 ประตู Highlander นะครับ คันนี้รถยังอยู่นะครับ ด้านหลังของเขาก็มีรถอีก 2 คันนะ มีทั้งตัว 1.9S ปี 19 นะครับ อันนี้เป็น 1.9S นะครับ ปี 19 ราคา 579 เป็น 4 ประตูตัวเตี้ยนะครับ เป็น 1.9S นะครับ คันข้างๆกันก็เป็น 1.9Z นะครับ คันนี้ ปี 18 นะครับ ราคาอยู่ 459 เอ้ย ราคาอยู่ 499 สิ ราคา 499 รถปี 2016 นะครับ ขออภัย เป็น 1.9Z ปี 16 ราคา 499 นะ คันนี้ Isuzu D-Max Cab Highlander นะครับ ถ้าคันซ้ายมือคันนี้เป็นตัว 1.9Z Prestige นะครับ ต้องบอกว่าเป็นเกียร์แมนนวล6 สปีดสีดำนะครับ รถสวยๆ ไมล์ 90,000 นะครับ คันนี้ราคา 759,000 บาท นะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปนะเป็นตัว Z Prestige ที่เป็นเบาะไฟฟ้าแล้วก็มีปุ่ม Push Start นะเป็น 4 ประตู Highlander สีดำเช่นกัน นะครับ ก็วันนี้มาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้ผู้ชมดูหายคิดถึงเนาะช่วงนี้กรุงเทพฝนตก ถ้าใครอยู่ใกล้ๆก็เข้ามาดูรถได้นะครับ ที่มินบุรีนะครับ search ไปใน Google ก็ได้ครับว่าบริษัทเพชรยนต์มันก็จะเจอแผนที่ของบริษัทนะครับ X Series คันนี้ก็ยังอยู่นะครับ เป็นสีขาวมุก รถปี 2018 นะครับสำหรับ X Series คันนี้เป็นตัว 1.9 นะครับ ปี 18 ราคา 720,000 นะครับ เลขไมล์เขาก็อยู่ประมาณ 40,000 กว่ากิโลนะครับ เป็น 4 ประตู Highlander X Series นะครับ ก็เป็นรุ่นพิเศษเหมือน Stealth นะครับคันถัดมานะครับเป็น Toyota Vigo 2.5G ตัวท็อปนะครับ คันนี้เป็น 2.5G ตัวท็อป รถสวยๆ สีบรอนซ์เงินนะครับ เป็นตัว Prerunner Smart Cab นะครับ เป็น Prerunner Smart Cab รถก็มีเปลี่ยนยางมานะ เป็นยางแบบดอกใหญ่ๆ นิดนึงนะครับ แต่สีเดิมทั้งคันนะครับคันนี้นะครับ ด้านหลังก็เป็น Nissan Navara Black Edition นะครับ มี Black Edition คันนี้รู้สึกจะ 489 นะเป็น Black Edition 2.5 VGS นะครับ DDTI นะครับ คันด้านหลังก็เป็น Mitsubishi Titan นะครับ เป็น Titan ตัว 4 ประตูนะครับ เป็น Titan Plus 4 ประตูสีขาวนะครับ ถ้าคันขวามือนะครับ คันนี้เป็น Isuzu D-Max คันเดียวในบริษัทเลยนะ ผมบอกเลยว่าเป็น Isuzu D-Max ปี 2018 นะครับ ราคา 579 นะครับ เลขไมล์ 45,000 กิโลนะครับ คันนี้เป็น Isuzu D-Max Cab 1.9 Z Prestige นะครับ เกียร์ออโต้ Isuzu Max เอ้ย Isuzu Max Isuzu D-Max ที่เป็น cab มีคันเดียวนะครับ เนี่ยมีคันนี้เลยนะครับ ทะเบียนก็ 3695 นะครับ Isuzu D-Max Cab Highlander นะครับ ราคา 579 นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ ลูกค้าสนใจคันไหนก็ลองติดต่อเข้ามากันได้นะ คือจริงๆ รถที่เป็นรถจำพวกรถตู้ รถกระบะ รถอะไรพวกนี้ยอดจัดเยอะนะครับ ลูกค้าไม่มีเครดิตก็สามารถฟรีดาวน์ได้นะครับ รถที่เป็นรถกระบะพวกอย่างเช่นอาชีพเกษตรกรนะครับ หรือว่าเกษตรกรค้าขายตามต่างจังหวัดนะครับ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับกรีดยางอะไรต่างๆ ก็สามารถออกรถกับบริษัทเพชรยนต์ได้นะครับ คันนี้ก็เป็นคันอีกหนึ่งคันที่เข้ามาใหม่นะครับ เป็นตัวเตี้ย 1.9Z นะครับ เป็นตัวเตี้ยที่เป็นตัว Z นะ เอาอย่างนี้ดีกว่า เป็นตัวเตี้ยที่เป็นตัว Z รถปี 2018 ราคา 499,000 บาทนะครับ ปกติตัวเตี้ยจะมีตัว S ตัว L นะ ก็คือถ้าใครอยากได้ไฟหน้าที่เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ มี Daytime Running Light และเป็นตัว cab เปิดได้ที่เป็นตัว Space Cab ก็คันนี้นะครับ เป็น 1.9Z นะครับ สวยๆเลยราคา 499 ฟรีดาวน์จัดเต็มนะครับ คันด้านหลังของเขาก็จะเป็น Isuzu D-Max Stealth เช่นกันนะครับ คันนี้ก็จะออกแบบซิ่งๆนิดนึงที่เคยเห็นในคลิปแยกไปว่าเป็นเบาะข้างในเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็มีพวกค้ำหลังค้ำโช้คอะไรต่างๆ ที่เป็นไทเทเนียมนะครับ ก็คันนี้ก็เอาใจคนแบบชอบรถแบบฟึดฟึดฟึดฟาดนิดนึงนะครับ คันนี้ก็ราคาอยู่ 679,000 เช่นกันนะครับ คันนี้ 679,000 เช่นกันเป็น Isuzu D-Max Stealth นะครับ คันด้านซ้ายมือคันนี้เป็นตัว 1.9 1.9Z นะครับ 1.9Z ทะเบียน 3181 อันนี้เป็น 1.9Z ราคา 599 นะครับ เป็นตัว Highlander 4 ประตูราคา 599 นะครับคันนี้นะ ก็ต้องบอกว่าคันนี้น่าจะราคาประหยัดสุดละ เป็นรถปี 16 ราคา 599 เลขไมล์อยู่ 66,000 กิโล นะครับ เลขไมล์ 66,000 กิโลนะ รถสวยๆเลย นะครับ หรือใครเบื่อ D-Max อยากได้ Revo ก็คันนี้ก็มีนะ เป็นตัว Smart Cab Prerunner นะครับ เป็นตัว 2.4e Smart Cab Prerunner นะครับ เป็นค่าย Revo ของ Toyota นั่นเองนะ ราคาคันนี้ก็อยู่ 549,000 บาท นะครับ 549,000 บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้เลขไมล์ 109,000 กิโลนะครับ เป็น 4 ประตูแคปตัวสูงหน้าหล่อนะครับ รถปี 2018 นะครับ ราคา 549 นะครับ ส่วนคันด้านซ้ายนะครับ เป็น Stealth อีกแล้วนะ ผมบอกแล้ว Stealth เยอะนะช่วงนี้ นะคันนี้ราคา 719 นะครับ เป็นรถปี 2019 นะครับสำหรับ Isuzu D-Max Stealth คันนี้เลขไมล์ 76,000 เลขไมล์ 76,000 นะครับ ราคา 719 นะ เป็นเกียร์ manual 6 speed รถสวยๆ 4 ประตู Highlander ทะเบียน 4711 นะครับ ราคา 719 รถปี 19 ไมล์ 76,000 สุดสวยเลยเป็น 4 ประตูนะ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทิ้งท้ายกันด้วยคันหลัง นะครับ เป็นตัวโฉมปี 2020 นะครับ เป็นตัว 1.9 LDA เป็นตัวสูงนะครับ ปี 2020 เป็นตัว LDA ราคา 601,000 นะครับ ราคา 601,000 ไมล์ก็หลักหมื่นนะครับ ตัวนี้รถปี 20 เป็นตัว Highlander นะครับ เป็นตัวแคปเปิดได้ นะ ราคาอยู่ 601,000 นะครับ รถสวยๆและเป็นสีเทาดำ นะครับ โลโก้ Highlander อยู่ครบหมดทุกจุดนะครับ ไมล์ 66,000 ถ้าใครสนใจคันไหนนะครับ ก็ลองติดต่อเข้ามากันได้เลยนะครับ คันนี้ทิ้งท้ายเลยนะครับ เป็น 1.9 Z Prestige รถปี 2018 นะครับ ตัวนี้รถปี 2018 เป็นขาวมุก Highlander 4 ประตู ราคา 679,000 บาท นะครับ เลขไมล์อยู่ 72,000 นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เลขไมล์ 72,000 ราคา 679,000 บาท นะครับ เบาะเป็นสีอิฐนะ เป็นสี เข้มๆนิดนึง นะครับ เป็นเบาะเดิมนะครับ แต่ว่าสีมันก็ตรงรุ่นเลยเพราะว่าเป็นตัว Z Prestige ตัวท็อปสีขาวมุก 4 ประตู Highlander เกียร์ manual นะครับ ราคา 679 1.9 Z Prestige นะครับ ยังไงท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ แล้วอยากได้คันไหนก็ลองติดต่อเข้ามากันได้เลย ที่เบอร์ 0626407776 นะครับ กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ มีแต่รถสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ลูกค้าอยากดูรถรุ่นไหนก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ อยากสอบถามค่างวด สอบถามเรื่องเอกสารอะไรต่างๆ ก็ โทรเข้ามาได้นะครับ รับสาย 24 ชั่วโมง ถ้าไม่รับจะโทรกลับนะครับผม ช่วงที่ไม่รับก็มีขับรถ ไม่ขับรถก็หลับ มีอยู่ 2 อย่าง นะครับ ยังไงก็ต้องฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ใครสนใจรถกระบะทำจีนฟรีดาวน์จัดเต็มนะครับ ก็คือการฟรีดาวน์คือไม่ต้องใช้เงินออกรถ นะครับ ก็มีช่วงขับฟรี 35 วัน 45 วัน 60 วันนะครับ แล้วแต่กรณีไปนะครับ ยังไงก็ต้องฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับรถมือสองคัดเกรด by เนสเพชรยนต์นะครับ ติดต่อตามเบอร์ด้านล่างเลย 062-640-7776 ครับ สวัสดีครับ